ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดร๊ากอายนะครับ อันนี้ก็เป็นสายวาดนะ วันนี้ก็จะมาวาดกระบะซิ่งนะครับ ก็คันนี้ใช่ นี่คือคันนี้ผมจะวาด แล้วก็อันนี้ก็มีน้องถามว่าพี่สอนควงเอ้ยพี่ลองควงปากกาหน่อย ผมก็ควงได้แค่นี้นะก็ประมาณนี้แหละ ใช่ เราก็ไปดูขั้นตอนการวาดเลยนะ ซึ่งคันนี้นะผมวาดประมาณ ถ้ารวมๆนะในคลิปที่ผมย่อลงมาประมาณ20 25 26 นาทีนี่แหละ ใช่ ก็จะเป็นกระบะซิ่งนะครับของพี่คนหนึ่งได้สั่งกันเข้ามานะครับ ก็จัดให้พี่เขาคันนี้บอกเลยตั้งใจมาก ใช่ประเด็นคือวาดผิดรูปด้วยนะ ใช่อีกรูปอาจจะเป็นวาดเป็นคันที่ โชว์เครื่องอ่ะ ก็คันนี้แหละ แค่มันไม่ได้โชว์เครื่องเนาะ ก็คันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะ นี่ผมก็วาด ตามปกตินะครับ เช่นเคย นี่ก็เริ่มยังเคยนะครับ ก็จบด้วย ลายสติกเกอร์รถนะ นี่ลายซิ่งนั่นแหละ ก็โอเค
ตอนนี้ผมก็ร่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตัดเส้นให้ดูนะ นี่ ก็งานก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ก็ส่วนมากผมจะไม่สอนตัดเส้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาดูปากกาที่ผมใช้ตัดเส้นนะ ก็จะมีปากกาหลักๆเลยก็จะเป็นของ Sharpie นะ นี่ยางลบยี่ห้อดีมาก แนะนำสายล่างนะ ปากกาตัดเส้นผมอยู่ไหนเนาะ อยู่ในกระเป๋านะครับแป๊บนึง โอเค ก็ได้ปากกาตัดเส้นแล้วนะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ นี่มันก็กลับด้านนะเป็นกล้องหน้า Sharpie นะครับ ก็เดี๋ยวตอนถ่ายกล้องหลังเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ Sharpie อันนี้ก็จะเป็นขนาดเดียวกันหมดนะ น่าจะเป็นประมาณ 0.5 นะครับ ก็คือขนาดของป้าย โอเค นี่ป้าย 0.5 ก็ไปดูวิธีการลงนะตัดเส้นนั่นแหละ ก็ตัดเส้นนี้จะเป็นอะไรที่ละเอียดมากเลยนะ เป็นแบบ เราพลาดไม่ได้อะเราต้องแบบ ตั้งใจอย่างมาก ไปดูกันเลย โอเค ก็นี่ก็เป็นยี่ห้อที่ปากกาที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Sharpie นะครับ เป็นหัวขนาด นี่จะมี3ไซส์นะครับ คือจะเอาที่ผมสั่งเป็นแพ็คมาให้ดู ถ้าสั่งเป็นชุดนี้จะถูกกว่ากันเยอะเลยนะครับ ก็ปกติก็แท่งละ20 บาทนั่นแหละ ถ้าสั่งเป็นชุดก็ประมาณนี่ก็จะมีแท่งนี้ด้วย เห็นปะ มันมี3ขนาด อันนี้หัวเล็ก หัวใหญ่ หัวใหญ่ หัวเล็ก โอเคปะ ใช่ ก็สามารถตัดเส้นใหญ่ๆได้ก็ตัวนี้เลย ตอนนี้ก็จะสั่งเพิ่มอยู่นะครับ ใครสนใจก็สามารถ ขอมาได้นะเดี๋ยวจะสั่งเผื่อไง และตัดเส้นกัน ก็ตัดเส้นนี้ก็ไม่ยากเลยนะ ตอนแรกนะเราก็ต้องมาทำ หมุนก่อนนะครับให้หมึกมันชุ่มฉ่ำไปทั้งปลายนะครับ เพื่อตัดเส้นจะได้แบบ ละเอียดไงแบบ โดนทุก <laughs> หมายถึงให้มัน ออกกันแหละให้เขียนออก เห็นว่ามันเป็นปากกาอะไรที่แบบ ส่วนมากจะไม่ ทำสดขนาดนี้หรอกแบบหมายถึงเส้นอย่างเงี้ยผมก็เอาไม้บรรทัดนะครับ ทำไมหรอก็ปกติก็เขียนได้นะแต่มันจะแบบกันพลาดไง เผื่อพลาดมาแล้วจบเลยนะ มันลบไม่ได้ด้วยไง ใช่ ก็ถามว่าถ้าไม่ใช้ไม้บรรทัดวาดได้ไหม ก็บอกไปเลยไม่ได้นะครับคือผมเป็นอะไรที่ชอบไม้บรรทัดมากขาดไม่ได้อะ ทุกรายละเอียดต้องมีไม้บรรทัดนะครับ ตั้งแต่เริ่มยันจบอะ ตั้งแต่ลงสียังใช้เลยเป็นอะไรที่แบบขาดไม่ได้ ก็มีคนบอกนะถ้าอยากได้ลายเส้นของตัวเองไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ ก็บอกเลยนะว่าวาดแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะวาดรถมันก็ต้องใช้อะ ขนาดนักออกแบบเขายังใช้เลยไม้บรรทัด ก็ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ เขาก็ผลิตมาให้ใช้เนาะ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเห็นไหมเราพลาดแล้วเมื่อกี้ เห็นปะนี่ตรงนี้ขีดเลยด้วย เลยไปในกรอบป้ายทะเบียนไม่เป็นไรเราเอาสีขาวมาปกก็ได้ นี่ ก็จะมา ขีดให้ดูประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหัวประมาณ 0.5 มิล นี่ก็เป็นสีผมเตรียมมานะครับคือมีสีฟ้าที่ผมไปสั่งมาซื้อมาตะเกีย แล้วก็มีสีเขียวๆฟ้าๆเห็นปะ มันคือสี206นะครับ เบอร์สีแล้วก็สีนี่ก็เป็นสีเงานะ นี่เป็นสีมันตาอาร์นะครับคือมันตาอาร์นี่จะเป็นสีที่ไม่เหมือนคอเรียนเลยนะสีมันจะต่างกันเยอะ ผมมีมันตาอาร์ด้วย นี่ก็จะมาเล่นเงามันมืดตัวนี้ ใช่ก่อนระบายทุกครั้งผมจะเตรียมสีก่อนครับก็มีสีขาวสีเหลือง นี่ก็เป็นพวกลายของรถนะครับนี่เป็นสีกระจก นี่เขียวมิ้นท์ของแท้ ก็มันเป็นสีมะนาวมันจะสีจางหน่อยนะครับ ก็อยากให้คอลีนมีสีแบบนี้นะ สวยมากเป็นสีที่สวยนะแต่มัน ไม่ใช่คอลีนอ่ะใช่มันเป็นของมันแต่อาร์ซีมันจะคนละแบบกัน นี่เป็นของที่ผมซื้อกล่องใหญ่มาผมก็มีสีขาว สีเทา สีดำ3แท่งนะครับ อันนี้มี36สีอ่ะผมเอามาใช้แค่เนี้ย ที่เหลือก็คงไม่ได้ใช้นะ ก็ ใครสนใจก็เดี๋ยวจะมาแจกนะครับ ก็จะมีรางวัลให้คนที่แบบ ส่งรูปดร๊ากอายมาแล้วก็สวยก็จะแจกสีนะถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์นะครับ ไปดูกันเลย การลงสีนะครับ ผมจะลงสีตัวรถก่อนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
<laughs>